ตัวนี้คือท็อปที่สุดในรุ่นแล้วนะครับ คือเราจะไม่นับตัว ที อาร์ ดี นะ ที อาร์ ดี มันเป็นรุ่นแยกออกไปนะฮะ ถ้าเป็นรุ่นมาตรฐานเนี่ย ตัวนี้เนี่ยสีขาวมุก สองจุดแปด โฟร์ wheel ท็อปที่สุดแล้วนะครับ และสีขาวมุกเนี่ยถ้าจะซื้อนะฮะต้องเพิ่มเงินอีก สองหมื่น บาทจากราคาตัวรถด้วยนะฮะ ถ้าเกิดป้ายแดงตอนนั้นนะนะครับ ก็รวมๆแล้วก็เกือบล้านเจ็ดนะครับ ตอนนี้ไม่ถึงแล้วนะครับ สนนราคาค่าตัวเพียงแค่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ กับรุ่น สองจุดแปด วี โฟร์ Wheel Sigma โฟร์ นะครับ โฉมปี สองพันสิบแปด ตัว Minor Change แล้ว สีขาวมุกสีเต็มโรงงานนะครับ ตัวนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ รถเจ้าของมือเดียวประวัติศูนย์นะฮะ คันนี้เนี่ยลูกค้าสามารถเช็คประวัติของตัวรถย้อนหลังได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน กิโลแรกขึ้นมาจนถึงปัจจุบันได้เลย เพราะว่าคันนี้เนี่ยเจ้าของเขาเข้าศูนย์โตโยต้าทุกระยะ ไม่เคยเข้าอู่เลยนะครับ แม้กระทั่งการเคลมก็ยังเคลมศูนย์โตโยต้านะครับทำให้เราได้ตรวจสอบได้เลยว่าคันนี้เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาหรือเปล่านะครับ ซึ่งเล่ากันได้เลยฮะว่าคันนี้เกรด A ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อกอไม้แน่นอน หากพบเจอภายหลังยินดีซื้อคืนทุกคันทุกกรณีย้ำทุกคลิปนะครับ คันนี้ผมให้เกรดเป็น A บวกบวกนะครับ ผมพูดเลยว่าเกรด A บวกบวกในราคาไม่ถึงล้านนะครับป้ายแดงเกือบล้านเจ็ดไม่เป็นไร ตอนนี้เอาไป เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน พอ เดี๋ยวจะพาไล่ดูออปชั่นกันแน่นๆเลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่า สองจุดแปด วี โฟร์ Wheel เนี่ยมาอย่างแน่นมาอย่างครบนะครับ เป็นตัว Minor Change ที่ Toyota ได้อัปเกรดออปชั่นบางส่วนมาให้แล้วบ้างด้วย อย่างเช่นนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้า แอล อี ดี มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดิสเบรกโฉมก่อนหน้านี้เป็นหน้าดิสหลังดำตัวนี้ดิสทั้ง สี่ ล้อแล้วครับ เบาะไฟฟ้าไม่ใช่แค่ฝั่งคนขับแล้วนะครับ ตัวนี้คู่หน้าเรียบร้อย ฝาท้ายไฟฟ้าเป็น Gen สอง ครับ ขึ้นลงเงียบขึ้นยิ่งกว่าเดิม และมาพร้อมกับระบบกันหนีบรอบคัน กระจกทุกบาน ฝาท้ายกันหนีบได้หมดนะครับ ความปลอดภัยเป็นเลิศเลยนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพาไล่ชมนะฮะรอบคันนะครับ แต่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันสักหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเรามาลุยกันเลยว่าคันนี้ออปชั่นมาไงสภาพเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มด้านหน้ากันก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับเป็นตัว minor change แล้วนะครับ มองเผินๆก็อาจจะไม่คิดว่ามัน change อะไรมาเพิ่มอะไรมาให้นะครับก็อย่างที่กรแจ้งไปตอนต้นคลิปเนาะก็จะให้ดูสภาพเลยนี่ว่า ไฟหน้าของเขาเห็นไหมฮะเป็น Bi-Beam แอล อี ดี Projector สภาพเดิมๆโรงงานหมดเลยนะครับ ไม่มีเพเยอไม่มีแตกหักนะฮะอันนี้คือไม่ใช่รอยร้าวนะครับ มันเป็นรอยตาปั๊มที่เขา ผลิตมาจากโรงงานเป็นทุกคันสังเกตได้นะครับ มันจะเป็นเหมือนรอยต่อของตัวกรอบกันชนหน้านะครับ นี่โลโก้ Bi-Beam ไฟหน้า แอล อี ดี Projector นะฮะมาครบหมดนะฮะไฟตัดหมอกตัวนี้ก็เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะฮะแบบ สาม ชั้นสวยๆอย่างนี้เลย ช่องลมด้านล่างนะฮะเป็นโทนสีดำด้านครับสภาพสมบูรณ์ไม่มีแตกหักนะครับนี่คือรถเพิ่งมาวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้สปาให้ชุดใหญ่นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่นะครับ ทุกอย่างพร้อมใช้งานทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวรถนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอยต่อระหว่างกันชนกับบอดี้เล็กน้อยนะฮะนี่เห็นไหมฮะ แนบสนิทไม่มีอ้านะครับ อันนี้คือสภาพแบบคลิกๆอย่างที่เห็นในคลิปนี้เลย ส่วนตัวรถจะเป็นสีขาวมุกนะครับ ตัวนี้จะมีความขุ่นๆ มีความเป็นมุกๆในตัวนะครับ สีนี้ไม่ต้องกลัวเหลืองนะครับ สีขาวมุกใช้ยาวๆครับ ไม่ต้องกลัวเหลือง จะไม่เหมือนกับสีขาวทั่วไปที่เป็นสีขาว super white หรือว่า สีขาวเมทัลลิกจะต่างกันนะครับ สีขาวมุกจะดูแลง่ายกว่านะครับอ่ะต่อมาครับล้อแม็กนี่ ขอบ สิบแปด นิ้ว ลูกค้าได้แม็กแท้โรงงานนะครับ ระบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ คันนี้มาพร้อมยาง Bridgestone นะครับ คือยางใหม่ๆเลยครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ดอกเรือหนาๆนะครับ ลูกค้าใช้งานก็อย่างน้อย สองหมื่น โลอย่างต่ำนะครับ วิ่งไปเลยครับกระโหลกซุ้มล้อนี่ของเดิมหมดนะฮะ โช้คเชิร์กช่วงล่างของเดิมทุกชิ้นนะครับอ่าบันไดข้างนะฮะก็ของเดิมตรงรุ่นอีกเช่นเดียวกันนะครับ ติดรถมาจากโรงงานนะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยเราติดฟิล์มให้ใหม่แล้วนะครับ เป็นฟิล์มของยี่ห้อ สาม เอ็ม ด้วยนะครับ มูลค่าก็เกือบ แปดพัน กว่าบาทนะครับ เป็นฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับ ก็คือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์มาตรฐานนะ ผู้ใหญ่ใช้ได้นะครับ ก็คนที่ตาไม่ค่อยดีก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ นี่คือเป็นเปอร์เซ็นต์มาตรฐานเลยกลางคืนไม่มืดนะครับอ่ะส่วนต่อมานะครับนี่เบ้ามือจับตัวนี้นะครับเป็นโครเมียมนะฮะมาพร้อมกับตัว smart keyless ครับแต่เปิดปิดได้ไม่ต้องกดที่รีโมทอันนี้คือมาทั้งประตูซ้ายและประตูขวาเลยนะครับคิ้วโครเมียมของตัวแผงประตูนะครับนี่ดูเลยนะครับไล่ยาวรอบคันนะครับ อันนี้คือของเดิมครับใสๆไม่ต้องกลัวลอกไม่ต้องกลัวดำเลยนะครับ ด้านบนนะฮะให้โชว์หลังคาหน่อยนะครับนี่หลังคานี้ก็คือมาพร้อมเสาอากาศขี้ฉลามนะครับเสาอากาศไม่มีถลอกนะครับไม่มีด่างนะฮะแล้วก็ตัวราวหลังคาเนี่ยใส่ rack จริงได้นะครับเขาจะมีน็อตให้ฝั่งละสี่รูนะครับใส่วางพวก rack ใส่ของ rack ใส่จักรยานแรงต่างเนี่ยใครชอบสายออฟโรดเนี่ยคันนี้โอ้โหจบเลย ซื้อคันเดียวจบแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันต่อหนึ่งนะครับ นี่เปิดมาโชว์มิติห้องโดยสารก่อน สังเกตนะครับ รุ่น สองจุดแปด โฟร์ wheel เนี่ยจะได้เป็นเบาะภายในโทนสีน้ำตาลอ่อนนะ จะต่างกับตัว สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ เป็นน้ำตาลเข้มใช่ไหมนี่เป็นน้ำตาลอ่อนนะครับ แท้ตรงรุ่นครับ เบาะเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ สภาพกิ๊บๆครับ เบาะตึงๆ ฟูๆครับ รถเจ้าของเดียวใช้งานน้อยครับ ไม่แปลกใจครับที่สภาพภายในจะใหม่ขนาดนี้นะครับ อ่ะ ตัวเกียร์นะฮะ รุ่นนี้มาพร้อมเกียร์ออโต้นะครับ ปรับเป็นเกียร์ manual ได้นะ บวกลบได้เลย หรือว่าจะปรับที่พวงมาลัยก็ได้ เพราะว่าเขามาพร้อมกับ Paddle Shift นะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นระบบปรับ โฟร์ wheel นะครับ Sigma โฟร์ ก็คือจะขับ สอง ขับ สี่ เลือกโหมดได้เลยนะ จะไม่ใช่เป็น full time เป็น part time นะครับ เราจะขับ สอง ก็ได้ขับ สี่ ก็ได้นะ เลือกใช้งานได้เลย แล้วก็นี่ฮะ ตัวระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับ ไม่ต้องกลัวรถไหลนะ เวลาเราอยู่บนทางชันรถติดอะไรเงี้ย มันจะมีระบบโฮเบรกไว้ให้เรานะครับ แอร์ออโต้นะครับ มาครบครับ หน้าจอกล้องมองหลัง Navigator มีให้ครบหมดครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะฮะ พวงมาลัยครับ ตัวนี้มาเป็น multifunction นะครับ เป็นหุ้มหนังครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานแบบขั้นสุดเลยฮะ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Paddle Shift แล้วก็ Cruise Control ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ไฟหน้ารุ่นนี้เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลางคืน ไม่ต้องมานั่งเปิดกลางวันไม่ต้องมานั่งปิดนะครับ คือเขาเปิดปิดให้เองได้เลยในตัวนี้นะครับ อ่า นี่หน้าปัดเรือนไมล์ครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ สว่างไสวครับ สวยงามฮะ เลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลนะครับ ไมล์แท้ประวัติศูนย์แน่นอนนะครับ ย้ำเลยนะฮะคันนี้ อ่านี่ push start ครับมาให้ครบเลยนะนี่แล้วก็เบาะไฟฟ้าเป็นคู่หน้านะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะอ่ะแผงประตูกันหน่อยครับเป็นไงฮะก็เป็นโทนสีเบจเช่นเดียวกันแล้วก็กระจกเนี่ยเป็นออโต้ทุกบานนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเก็บไฟฟ้านี่มาครบถ้วนหมดแล้วนะครับอ่ะดูหลังคากันนิดนึงนะฮะนี่ โหค่อนข้างจะกริบเหมือนกันนะครับไม่มีคราบแบบอ่าคราบยันคราบเจิมเลอะเทอะอะไรนะไม่มีรอยฉีกขาดเป็นขุยยันยุ่ยไม่มีนะครับอ่านี่คือแค่ด้านหน้านะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อครับเปิดออกมาเลย นี่ครับอ่าดูแผงประตูก่อนนะครับอันนี้คือเป็นบุหุ้มหนังนะนี่คือไม่ใช่ว่าเขาเป็นพลาสติกแปะมานะคือเป็นหุ้มหนังเย็บสดๆเลยนี่เห็นไหมตะเข็บคมๆเรียงไปเลยนะครับนี่กระจกออโต้ทุกบานแล้วก็มีกันหนีบทุกบานด้วยนะครับอ่ะดูเบาะหลังกันหน่อยครับนี่เห็นไหมฮะตึงๆฟูๆอย่างนี้เลยครับแล้วก็พักแขนรู้สึกว่าจะมีที่วางแก้วมาให้ดึงมาหน่อย นี่กดมาปุ๊บ อ่าเด้งออกมาอย่างนี้อ่าเห็นไหมฮะมันจะเป็นที่วางแก้วนะครับเปิดเก็บได้นะครับตัวนี้สภาพก็สวยงามครับสมบูรณ์ตามท้องเรื่องฮะอ่ะตัวนี้มีอะไรอีกไหมด้านหลังก็จะมีตรงอะแดปเตอร์นะครับสิบสองวัตต์นะแล้วก็ด้านล่างจะเป็นปลั๊กร้อยวัตต์นะครับตัวนี้สามารถเสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะครับที่กินไฟไม่เกินหนึ่งร้อยวัตต์มาเสียบใช้ใน Fortuner ได้เลยนะครับสายชงสายชาร์จเนี่ยเอามาทั้งเต้าเลยเสียบไปทั้งเต้าเลยก็ได้นะครับอ่ะแอร์หลังนะครับตัวนี้แอร์สามแถวนะครับแอร์แถวสองแถวสามนี่ปรับแยกกับคนนั่งหน้านะครับบางคนร้อนบางคนหนาวนี่ไม่ต้องตีกันนะปรับแยกโซนกันไปเลยเย็นทั่วทั้งคันแน่นอนนะครับนี่คือสภาพมุมกว้างครับของห้องโดยสารด้านหลังนะฮะเนี่ยฮะคือหนึ่งในรถครอบครัวที่ขายดีแบบต้นๆของเมืองไทยครับดูเอาไว้เลยนะครับ ปีไหนก็ราคาไม่ตกนะสำหรับตัว Fortuner นะครับเนี่ยไฟท้ายอันเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นไฟหลอดนำแสง แอล อี ดี Light Guiding นะครับโลโก้ Sigma โฟร์ นะครับหรือว่าบ่งบอกว่าเป็นตัวขับสี่รถอ่ารถขับสี่ล้อนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้อย่างที่ก่อนแจ้งไปนะเราเลือกโหมดได้จะขับสองก็ได้ขับสี่ก็ได้นะครับนี่มีโลโก้ Fortuner โครเมียมใสๆเงาๆครับเกรดรุ่น สองจุดแปด นะครับอันนี้จะเป็นโชว์รูมที่ลูกค้าเขาออกรถมานะของบริษัท K-Motor นะครับอ่าก็เป็นหนึ่งในโชว์รูมที่ไว้ใจได้นะครับอ่ะนี่คือมุมกว้างของตัวด้านหลังรถนะผมจะให้ดูมุมฝั่งนี้ก่อน นะครับอ่าหุ่นเขาก็ดูอ้วนดูใหญ่เหมือนกันนะขับแล้วดูภูมิฐานเหมือนกันนะครับ Fortuner อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ฝาท้ายไฟฟ้ากันหน่อย นะครับ ตัวนี้ฝาท้ายไฟฟ้าเป็นระบบแบบ Gen สอง แล้วนะครับขึ้นลงได้ smooth ยิ่งกว่าเดิมแล้วก็เสียงเงียบกว่าเดิมนะครับมาพร้อมกับ ระบบกันหนีบตัวนี้หนีบไม่แรงเหมือนโฉมก่อนนะโฉมก่อนเนี่ยถ้าเกิดเราลองเอาตัวเข้าไปแล้วลองให้มันหนีบเล่นดูอย่างเงี้ยมีสะดุ้งเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้พอมีอะไรขัดเล็กน้อยเขาก็หยุดให้เลยแล้วก็ขึ้นมาให้เล็กน้อยเพื่อให้เราสอดตัวออกมาได้นะครับความปลอดภัยก็ครบครันเหมือนกัน เบาะนะครับพับนี่พับเก็บขึ้นซ้ายขวานะตามสไตล์ของ Fortuner อันนี้ผมพับให้ดูข้างหนึ่งแล้วก็ตั้งโชว์ให้ดูข้างหนึ่งนี่เราตั้งโชว์เนื้อเบาะก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับเอนหลังได้นะไม่ต้องว่านั่งหลังชันนะครับอันนี้พื้นที่ก็เหลือเล็กน้อยนะครับถ้าคนตัวใหญ่น่าจะนั่งไม่ค่อยสบายนะถ้าเป็นผู้หญิงหรือว่าเด็กนะฮะหรือว่าคนที่ตัวเล็กๆเนี่ยนั่งสบายนะครับนี่แอร์หลังก็มีให้สองจุดแยกซ้ายขวาเช่นเดียวกันแล้วก็ ตัวพับเก็บเนี่ยอันนี้คือผู้หญิงก็เอาขึ้นได้เด็กก็เอาขึ้นได้เพราะมันเบามากนะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะฮะเนี่ยผมใช้แค่นิ้วเดียวนะฮะเนี่ยเห็นไหมยกขึ้นยกลงได้เลยนะฮะมันมันเบานะครับตัวนี้มือเดียวก็เอาขึ้นมาแล้วก็เอามาเกี่ยวตรงนี้ได้นะครับอ่าแล้วก็อ่ะต่อมาดูโครงสร้างฝาท้ายกันหน่อยไหมนะครับนี่บางคนกลัวรถชนท้ายมาหรือเปล่านี่ฝาท้ายไม่เคยมีถอดแกะนะครับทั้งหมุดบนหมุดล่างนะฮะอ่าเม็ดอาร์คเนี่ยโอ้โหสี่จุดเรียงเป็นตับเลยนะครับอันนี้คือร่องรางน้ำนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบๆครับอ่านี่ตรงนี้จะเป็นรอยต่อนะฮะเห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดรอยซีล ครบทุกจุดเลยนะครับอันนี้ คันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์มาให้นะลูกค้าเขามีกล้องมาให้แล้วนะนะเซ็นเซอร์ไม่มีก็คือจากจากโรงงานมาก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับบางคันมีก็คือลูกค้าติดเพิ่มเอานะฮะอ่ะเดี๋ยวดูมุมกว้างของฝั่งนี้กันหน่อยดีกว่านะครับนี่ให้เห็นกันรอบๆคันๆไปเลย นะครับอ่าสวยสดงดงามนะ Fortuner สีขาวมุกนี่ตลาดมือสองนี่หากันให้ควักนะครับเห็นลูกค้าหลายคนก็ pre-order กันเอาไว้นะฮะอันนี้ก็คือมาแล้วนะครับมาแล้วนี่โลโก้ Fortuner ขอบประตูยังมีเลยนะครับอ่าดูฝั่งนี้กันหน่อยครับมิติห้องโดยสารครับอ่ากว้างขวางนะครับตัวนี้แล้วก็ภายในสีนี้ทำให้รถมันดูโดดเด่นยิ่งใช้คู่กับสีขาวมุกนะครับข้างนอกขาวมุกเปิดรถมาปุ๊บภายในเป็นอย่างเงี้ยคิดดูว่ามันจะเท่ขนาดไหนลูกค้าความหรูหราความมีภูมิฐานนะครับบ่งบอกถึงสไตล์ของเราเลยนะครับ Toyota Fortuner นี่นะฮะเป็นรถครอบครัวรุ่นยอดนิยมจริงๆนะครับอ่ะนี่ cool box ตรงนี้เป็นหุ้มหนังนะเนี่ยไม่ใช่พลาสติกนะฮะตัวนี้เป็นหุ้มหนังเอาไม่โฟกัสให้ซะอีกกล้องอ่ะนี่เป็นหุ้มหนังนะครับแล้วก็มีเดินตะเข็บด้ายมาโทนสีขาวตรงสวิตช์เปิดปิดอ่าของตัวเก๊ะก็เป็นโลโก้ Fortuner ด้วยอ่ะเดี๋ยวเปิดเก๊ะสักหน่อย ตัวนี้เป็น cool box นะครับเก็บช่องเก็บความเย็นนะแช่ของแช่อะไรได้โอ้โหคันนี้ ใครได้ไปนี่เหมือนซื้อป้ายแดงเลยโม้ได้เลยอุปกรณ์ทุกอย่างตอนออกรถที่โชว์รูมเนี่ยอยู่ในเก๊ะนี้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเล่มดำคู่มือนู่นนี่นั่นที่ศูนย์เขาให้มาเนี่ยตอนออกรถเนี่ยอยู่ในเก๊ะทุกอย่างทุกชิ้นกระทั่งเนี่ย T-Connect เนี่ย ยังมีเลยเนี่ยเห็นไหมปกติอันเนี้ยเวลาขายเขาไม่ค่อยให้กันมานะพวก T-Connect พวกเนี้ย อันนี้คือมีให้มาด้วยอะลูกค้าเนี่ยอย่างผมบอกนะซื้อคันนี้ไปเนี่ยโม้ว่าซื้อป้ายแดงคนยังเชื่อเลยเพราะอุปกรณ์ครบขนาดนี้นะครับเนี่ยอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่ทำให้คันนี้มันสมบูรณ์แบบนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างครบหมดแล้วก็สวยเดิมโรงงานประวัติสวยต่างหากใครที่กลัวว่าจะโดนรถย้อมแมวรถไม่สวยเดิมเนี่ยคันนี้เนี่ยนะครับตอบโจทย์คุณได้หมดคุณอยากรู้อะไรเกี่ยวกับตัวรถคันนี้เขาตอบคุณได้หมดนะครับข้อมูลเขาอยู่ที่ศูนย์โตโยต้าหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครได้คันนี้ไปนะผมบอกเลยว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนอ่ะท้ายคลิปเดี๋ยวเราไปชมใต้ห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะครับว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างมาลุยกันเลยครับผม ด้านหน้านะครับผมพาลุยกันที่เครื่องยนต์ก่อนเลยนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับหรือว่า สองจุดสี่ เนี่ยตามชื่อรุ่นเลยเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี Super Asian Boost จาก Toyota นะครับจุดเด่นของเขานะครับคือได้แรงบิดสูงในรอบต่ำนะครับตัวนี้มาพร้อมกับกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมสังเกตว่าซ้ายทีขวาทีไม่ใช่อะไรนะให้เห็นเลยครับว่าเครื่องเดิมนะฮะแห้งๆเลย mark เดิม mark สีตรงเมอ่าตรงเป๊ะโรงงานทั้งหมดทุกชิ้นเลยนะครับ รถคันนี้ไม่เคยมีการดัดแปลงตกแต่งนะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับหรือว่าระบบไฟฟ้าเลยนะฮะทุกอย่างก็คงเดิมเป๊ะๆหมดนะครับอันนี้คือได้สภาพที่ค่อนข้างจะกริ๊กมากเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาเข้าศูนย์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์โตโยต้าทุกระยะนะครับทำให้เราสามารถตรวจสอบได้นะครับแล้วก็เนี่ยน้ำมันเครื่องก็ใช้เกรดตรงรุ่นเลยนะครับอ่าเครื่องแห้งๆเลยนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับอ่าไม่มีความเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนเลยนะฮะก็ตามการใช้งานนะครับอ่ะ เอ บี เอส นะฮะนี่เลยนะใหม่ๆนะครับพร้อมใช้งานนะครับ standby ความปลอดภัยให้ท่านแล้วนะครับฝาหน้านะครับไม่เคยมีถอดแกะงัดแงะนะครับตาปั๊มโตโยต้าฝาหน้าแท้ต้องมีนะครับอ่ะบานพับล่างนะครับดูเลยหัวน็อตข้างในนะครับไม่เคยมีรอยถอดแกะงัดแงะนะครับโครงสร้างของตัวคานนะครับด้านขวา ไม่ใช่สิเออด้านขวารถถูกแล้วนะครับด้านขวารถนี่เห็นไหม รอยอาร์คนะครับรอยต่อรอยเชื่อมต่างๆเนี่ยจะเป็นเม็ดอาร์คทั้งหมดนะครับจะไม่มีรอยเชื่อมนะจากโรงงานนี่เขาไม่มีเครื่องเชื่อมนะครับเขาจะเป็น robot ประกอบเม็ดอาร์คทั้งหมดนะครับผม นี่เห็นไหมฮะอ่าตัวยึดอ่าขาไฟหน้าเนี่ยไม่มีแตกหักนะครับของเดิมหมดนะฮะมีสตรงสแตมป์อะไรมาให้ด้วยอ่ะแผ่นเพจนะครับตัวนี้เนี่ยผมก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันเป็นรถปีสิบแปดปลายปีนะครับเหมือนซื้อปีสิบเก้าเลยนี่ถ้าเกิดมันขึ้นปีสิบเก้าเมื่อไหร่ราคาล้าน up แล้วนะครับแต่ว่าลูกค้าได้รถปีสิบแปดปลายปีอีกไม่กี่เดือนก็ปีสิบเก้าแล้วเนี่ยราคายังอยู่ใน rate ไม่ถึงล้านอยู่นะครับเนี่ยคุ้มเลยลูกค้านะครับเนี่ยฝาหน้าซ้ายขวาเนี่ยเดิมหมดเลยฝาหน้าเดิมฉนวนเดิมหมดนะครับก็คือพร้อมใช้งานตัวฉนวนเนี่ยอาจจะมีร่องรอยแบบรับความร้อนมาแล้วบ้างนะปกตินะครับรถมือสองแต่ว่าสภาพก็ยังพร้อมใช้งานได้ยาวๆอยู่เหมือนกัน นะครับอ่านี่เป็นยังไงบ้างครับกับ Fortuner สองจุดแปด อ่าตัว V นะครับ โฟร์ Wheel หรือว่า Sigma โฟร์ นั่นเองนะฮะตัวนี้ก็เป็นรถยนต์สองระบบนะครับขับเคลื่อนสองล้อได้ขับสี่ล้อได้นะครับราคาค่าตัวเพียงแค่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นโฉมปี สองพันสิบแปด ตัว Minor Change นะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับรถเจ้าของเดียวนะคันนี้ให้สิทธิ์คนจองก่อนนะครับลูกค้าดูคลิปนี้จบแล้วจองให้ทันนะครับถ้าเกิดว่าถูกใจชอบใจลองโทรรีบโทรกลับเข้ามาดูนะครับว่ารถยังอยู่ไหมเดี๋ยวก่อนส่งข้อมูลให้นะครับหรือว่าใครกำลังจะซื้อ Fortuner ตอนนี้หรือว่าเล็งว่าจะซื้อป้ายแดงอยู่นะครับ เอาคันนี้ไปพิจารณาก่อนนะครับไม่ต้องควักเงินถึงล้านครับลูกค้าผ่อนก็สบายๆนะครับแล้วของผมเนี่ยไม่บังคับดาวนะ ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับหรือคุณจะให้ผมจัดฟรีดาวก็ได้จะจัดเต็มใช่ไหมได้เลยคันนี้ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน ผมบอกให้เลยอ่ะ หมื่นหกพัน หมื่นเจ็ดพัน ประมาณนี้กลมๆแล้วกันนะครับถ้าเครดิตดีอาจจะไม่ถึงด้วยดอกเบี้ยถูกนะครับตอนนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะคำว่าเครดิตดีคือปัจจุบันเนี่ยไอเช่นมีผ่อนรถหรือว่าผ่อนบ้านอยู่มีบัตรเครดิตอะไรเงี้ยแล้วไม่เคยมีล่าช้าเลยเนี้ยดอกเบี้ยผมให้ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอันนี้คือตลอดสัญญานะครับเป็น flat rate นะไม่ใช่ดอกเบี้ยลอยตัวนะครับนี่คือเริ่มต้นดอกเบี้ยถูกๆไปเลยนะครับหนึ่งเลยนะลูกค้าได้ดอกเบี้ยถูกได้ Fortuner เจ็ดที่นั่งไปใช้งานราคาไม่ถึงล้าน นะครับ ฝากเอาไว้พิจารณานะครับ ลูกค้าอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับ คันนี้ยังอยู่รอนะครับ แต่ว่าผมให้สิทธิ์ลูกค้าที่พร้อมจองนะ ใครจองก่อนก็ล็อกรถให้เลยนะครับ ใครที่บอกว่าคุณกรณ์เก็บไว้ให้ผมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมรอตรงนู้นตรงนี้อันเนี้ยก่อนคันนี้กรขออนุญาตอ่าไม่ไม่ไม่ได้ในจุดนั้นนะครับ เพราะว่าผมมีแค่คันเดียวนะ สีขาวมุก สองจุดแปด โฟร์ wheel ไม่ใช่หาง่ายๆนะจากมือสองนะครับ ลูกค้าให้ให้สิทธิ์คนจองก่อนจะได้ไม่ไม่ไปล็อกล็อกสิทธิ์กักสิทธิ์กันเนาะแบ่งปันกันนะครับอ่าช่วยเหลือกันนะ มีอะไรก็โทรหาผมได้นะ ผมก็ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะครับมาวันนี้ครบถ้วนแล้วนะครับ โอกาสหน้าก็เจอผมได้ใหม่ในรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งคัดเฉพาะเกรด A เท่านั้นนะครับ วันนี้ผมลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ